AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับ สวัสดีครับ ผมอมรเหลืองนฤมิตชัยนะครับ นายกสมาคมปลานิลไทยนะครับ ก็วันนี้จริงๆเราอยู่ที่ Sunrise นะครับ Lagoon and Golf Club นะครับ ก็เราเพิ่งผ่านกิจกรรมในการจัดปลานิลสัญจรนะครับ ครั้งที่สามนะครับ ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานี้นะครับ ก็วันนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยจำนวนมากเลยนะครับ มากกว่าที่เราคาดการณ์นะครับ เกือบๆประมาณวันนี้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ท่านนะครับ ก็มีผู้มาร่วมเนี่ยเรียกว่าอยู่ในอุตสาหกรรมวงการปลานิลเนี่ยแทบจะครบ ทุกยูนิตเลยนะครับ มีตั้งแต่ ภาครัฐนะครับ กรมประมงนะครับ หน่วยงานส่งเสริมต่างๆนะครับ บริษัทเอกชนนะครับ เกษตรกรนะครับ รวมไปถึง พ่อค้านะครับที่ค้าขายในประเทศ รวมไปถึงผู้ส่งออกด้วย และที่สำคัญวันนี้สิ่งที่ผมคิดว่าน่าน่าตื้นตันใจก็คือว่ามีเกษตรกรที่มาร่วมงานเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ร่วมประชุมทั้งหมด ซึ่งเป็นความตั้งใจของเราที่เราอยากเห็น เราอยากได้ยิน เราอยากฟังว่าปัญหาของเกษตรกรจริงๆคืออะไรนะครับ แล้วเพื่อจะเป็นแนวทางนะครับของสมาคมในการที่จะเอาความปัญหาเหล่านี้แหละมานั่งคุยกัน แล้วก็จะ ผลักดันให้เกิดการแก้ปัญหาในอนาคตนะครับ ซึ่งจากวันนี้แล้วก็จากการประชุมสองครั้งที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆเราทางเราเริ่มมองเห็นแนวทางบางอย่าง ในการที่จะ ขับดัน ตลาดขับดันอุตสาหกรรมเนี่ยให้มันขยับไปข้างหน้านะครับ ทิศทางนั้นคือการขยับทำให้เราเพิ่มศักยภาพในการส่งออกให้ได้ นะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราเคยเป็นผู้ส่งออกมาก่อนนะครับ เรามีตลาดทั้งฟิเลมีตลาดทั้ง ฟิเลก็คือปลาเนื้อแร่นะครับ หรือว่าเรามีตลาดที่ส่งเป็นปลาทั้งตัวนะครับ เอาไส้ควักตัดหัวควักไส้ออก เราเคยมีตลาดแบบนั้นนะครับ แต่ในตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเราสูญเสียตลาดนั้นให้กับต่างประเทศไปนะครับ วันนี้ทางสมาคมได้ยินปัญหาหลายอย่างที่ภาคเกษตรกรที่ต้องการ การสนับสนุน เช่น การจดทะเบียน จี เอ พี ให้รวดเร็วขึ้นนะครับ การ เข้าถึงจากเข้าถึงตลาดของเกษตรกรให้มากขึ้นนะครับ รวมไปถึงนะครับ เราได้ยิน ว่าจริงๆแล้วถ้าเราจะเริ่มต้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันคือการ มันคือการร่วมมือร่วมไม้ของการเอาเกษตรกรที่สนใจเพื่อทำส่งออก พร้อมที่จะปรับตัวในการทำส่งออกเนี่ยให้มาเจอกับผู้ส่งออกเลยนะครับ นั่นเป็นเป็นเป็นภารกิจของสมาคมในครั้งต่อไปแล้วผมคิดว่าเราจะทำอันนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ เราจะหากลุ่มโฟกัสกลุ่มเลยที่มีความสนใจในการส่งออก เราจะหากลุ่มผู้ทำห้องเย็นอยู่และมีความสนใจที่จะทำกลับมาทำปลานิลส่งออกอีกครั้งนึงให้มาเจอกัน แล้วอยากให้ kick off ในการที่จะ ออกลองผลิตภัณฑ์ลองลองทดลองขายเลยเดือนละตู้ก่อนสองตู้ก่อนได้ไหมนะครับระยะเวลาสามเดือนแรกหกเดือนแรกลองดูมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมคิดว่ามันจะเป็น sandbox ในการศึกษาในการที่จะ ศึกษาดูว่า ถ้าเราจะทำอย่างนี้จริงๆนะมันจะเกิดขึ้นได้จริงไหมนะครับก็คิดว่าจะเป็น step ที่มีความสำคัญนะครับสำหรับสำหรับอุตสาหกรรมปลานิลไทยเพราะว่าเราสูญเสียตลาดส่งออกมานานแล้วครับเราเหลือตลาดขาเดียวก็คือตลาดในประเทศนะครับถ้าถ้าเรากลับทำให้ตลาดต่างประเทศกลับมาได้ครั้งหนึ่งนะครับมันคือการทำให้การยืนของสมาคมเนี่ยมีความ มั่นคงมากขึ้นเกษตรกรจะมีอาชีพนี้ยั่งยืนมากขึ้นนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับ มีข่าวจะฝากข่าวดีจะฝากนะครับสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงปลานิลอยู่นะครับแล้วอาจจะมีมีลูกมีหลานนะครับที่ จบปริญญาตรีแล้วนะครับและสนใจอยากไปต่อปริญญาโทที่อังกฤษนะครับวันนี้ผมได้รับข่าวมาจากสถาบัน เอ ไอ ที ว่า ทางมหาวิทยาลัยสเตอร์ริงนะครับ ติดต่อมาอยากจะได้นักศึกษาคนไทยนะครับที่เป็นอาจจะอยู่ในเป็นลูกหลานของคนเลี้ยงปลานิลนะครับเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับปลานิลเนี่ยนะครับได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่นั่นนะครับโดยมีทุนให้นะครับเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยทุนก็น่าจะ cover ได้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับก็ท่านใดสนใจนะครับมีเรียกว่ามีลูกมีหลานที่เลี้ยงปลานิลอยู่แล้วเป็นลูกหลานเราที่คนเลี้ยงปลานิลเนี่ยติดต่อมาที่ผมได้เลยนะครับหรือว่าเดี๋ยวจำเบอร์ที่ผมจะให้เนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมทางสมาคมจะช่วยประสานงานนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อที่จะ ให้น้องๆเนี่ยได้มีโอกาสที่จะ ไปสัมภาษณ์หรือว่าได้มีโอกาสได้ส่งใบสมัครไปเพื่อไปดูว่า ท่านใดมีความเหมาะสมที่จะไปเรียนต่อก็ทางทางทุนเขาจะเป็นคนตัดสินใจเองนะครับก็ยังไงฝากข่าวดีนี้ไว้ด้วยสำหรับทุกท่านนะครับเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับที่ได้มีโอกาสได้ไปเรียนรู้เปิดโลกกว้างใหม่นะครับในต่างประเทศด้วยแล้วจะได้มีโอกาสกลับมาทำงานวิจัยเกี่ยวกับปลานิลในเมืองไทยด้วยนะครับครับนอกจากเรื่องของการที่เราพยายามจะผลักดันให้ตลาดส่งออกมันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆนะครับไม่ว่าจะทำจะเป็นผู้บริโภคเองหรือจะเป็นร้านอาหารเป็นผู้ค้าขายนะครับจริงๆอยากจะช่วยผลักดันช่วยพี่ๆถัดเพื่อกันผลักดันนะครับทำให้ปลานิลของเราเนี่ยซึ่งมีคุณภาพดีอยู่แล้วเนี่ย เข้าไปอยู่บนโต๊ะเข้าไปอยู่บนจานในร้านอาหารนะครับเกิดการบริโภคปลานิลมากขึ้นนะครับเพื่อสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เราได้มีโอกาสอุดหนุนอาชีพของคนไทยด้วยกันนะครับให้เศรษฐกิจและหมุนเวียนในประเทศของเรานะครับขอบคุณครับ